โดนครับ ครับ โดน โดนครับ โดน ปลาอะไรไม่รู้ โอ้โห โอ้สู้ใกล้ๆ เอา เอาเมื่อกี้ไม่สู้ มาสู้ใกล้ๆครับ ปลากดเหรอ เฮ้ย จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวให้ปลาออกไปก่อน ไม่หลุดอะ ไม่หลุดครับ ปลาก็ยังอยู่นะ ตัวสวยด้วย ปลากด โอเค เต็มปากครับ ถึงว่าสู้เบ็ด โอ้โห กดเหลือง เนี่ยครับ เหยื่อหัวจิกครับผม กดเหลืองไซส์โตเลย กับคัน BISON S สี่ นะครับ โอ้ไซส์สวยมากครับผม โอเคครับ เต็มปากเลยกลางแก้ม นี่ครับ โดนแล้ว แต้มแรกของวันนะครับ เจิมคัน BISON S สี่ นะครับผม เจิมหลอกด้วยก็ว่าได้ <laughs> โอเคครับกับปลากดเหลือง ใส่โตเลยโดนหัวจิกนะครับผมใช้หัวจิกเช็คหมายนะ ว่าตอจะเยอะหรือเปล่าแต่ก็มีครับมีกระสอบมีอะไรผม ขาดไปสองทีแล้วแต่มันเป็นกระสอบนะไม่ใช่ตอไม้ ก็พอดึงมาได้ครับแต่ว่าสายใช้สายเล็กครับ มันขาดก่อน โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนะฮะ โดนแล้วครับ โอ้โหเปียกหวาน ไม่รู้ปลาอะไรนะครับแต่ว่ากดน่าดูเลย สายเล็กครับผม หวานนิดนึงโอ้ยช่อน โอ้ยสายใหญ่เลย คิวอีกแล้ว โอ้โหไซโลเลยครับเนี่ย โอ้ ไซโลเลย กระดีน้ำมอสเซียนปลานะครับผมสีเขียว กับช่อน ไซโตโตครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนะ